ปกติเราเงยถ้าห้ามเงยห้ามเงยดึงนะ ให้อยู่ในท่า neutral neutral หมายถึงว่าขนาน หรืออีกท่าหนึ่งท่า flexion นิดหนึ่ง เพราะถ้ากระดูกมันกดเนี่ย เวลาเราก้มคอเนี่ย ช่องมันจะเปิด มันจะช่วย release ลดอาการได้ระดับหนึ่งนะ แล้วคุณดึงในท่าที่ก้มจะดีกว่า นะ มันจะช่วยซับมันจะทำให้กระดูกเปิดทั้ง action ที่ในท่าก้มแล้วก็แรงดึงด้วยนะครับ ดึงค้างไว้สิบวินาที เราสามารถถ้ามันเป็นข้างซ้าย เราสามารถเอียงคอขวา สมมุติเขากดข้างนี้นะ พอเอียงคอขวาปั๊บเราดึงในทิศทาง ในทิศทางที่เราเอียงออก
อยู่กับพี่เนาะแต่จะตีสามสิบได้
เห็นไหมมันกดข้างซ้ายเราก็เปิดช่องข้างซ้าย แล้วก็ distract ไปพร้อมกัน อ่า เห็นไหมต้องดูอาการคนไข้ ก็ดึงทางตรง แล้วดึงทางทิศทางที่เขากด อ่ะ อันนี้ถ้าก็เป็นข้างขวาเราก็เอียงไป อ่ะแล้วดึง วิธีดึงเนี่ยใช้โนตัวโน้มไป ตัวโยก ไม่ต้องใช้แขนมาก แขนเราอยู่กับที่ เห็นไหมคุณใช้ตัว ใช้ตัวเนี่ยเป็นตัวดึง เห็นไหมเนี่ยดึงไป
ดึงไปทางโน้นหรือทางนี้
ก็นี่อันนี้เอียงเราจะดึงเฉียงนิดนึง
ไป
ก็คือดึงได้หลายทิศทาง ดึงตรงก็ได้ ถ้าก็เป็นด้านซ้ายก็ให้เอียงไปขวาแล้วดึงออกทิศทางด้านซ้าย ด้านขวา เพื่อจะเปิดไงเวลาดึงแล้วเอียงมันจะเปิดช่องนะช่องมันอยู่เวลาเอียงปั๊บมันก็จะเปิดกว้าง เส้นประสาทก็จะลดแรงกดลง นี่คือแก้ด้วยโดยไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้ครับ หรือใช้ผ้าขาวม้าก็ได้ ผ้าขาวม้าผ้าขนหนู ล็อกไว้ใต้นี้ มีไหม
นี่ค่ะก็
ผ้าขาวม้าขนหนู
ยืดไปอย่างนี้
ไปขอยืมตรงนู้นหน่อยห้องนู้นมาหน่อยไอ้หนูหนูเดี๋ยวให้ไปยืมเพื่อผ้ามาหน่อย
ฮะ วันนี้ไม่ได้พกมา
มีแต่
ขยับขยับไปยืมผ้ามาขยับตัวลง
ไม่มีเคสไหนเลยไม่ได้ไม่ได้
ขยับตัวลง
ไม่ได้เอามา
โอเค
อาจารย์แล้วเวลาดึงถ้าบางคนชอบ